ไปไหนกันคะวันนี้
วันนี้จะไปโอนบ้านค่ะ เคสนี้จะบอกว่าเป็นเคสที่มาราธอนมาก และเป็นเคสที่เราภูมิใจมากๆเลยค่ะ จะเป็นเคสอะไรงั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ไปกันเลยไป ตอนนี้เราก็อยู่ที่สำนักงานที่ดินสาขาชะอำแล้วนะคะ ตอนนี้ลูกค้าอยู่ด้านในแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าทำขั้นตอนอะไรบ้าง เชิญเลยค่ะ วันนี้เราก็ได้ทำการโอนกรรมสิทธิ์บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทางโครงการ Fullrich Asset ขอแสดงความยินดีกับครอบครัวคุณเฟิร์สนะคะ ขอต้อนรับครอบครัวคุณเฟิร์สเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ Fullrich Asset ค่ะ